ครับผมพบกับรายการดักกินเมอร์อีกเช่นเคยนะครับนี่อยู่กับผมในเกมมาครับเวอร์ชัน 2.15.90 นะครับ 7 นะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิว map ปราสาทใต้น้ำที่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำอ่ะงงไหม ถ้างงผมก็พาไปดูไปเรามาเริ่มเซิร์ฟเลยดีกว่านะ ก็สามารถหาโหลดได้นะเนี่ยเซิร์ฟเนี้ย นะครับเซิร์ฟนี้เลยครับก็สามารถหาโหลดได้ใน YouTube ก็แค่พิมพ์ไปว่าปราสาทใต้น้ำที่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำนะโอเคนี่เราก็มากดตรงนี้ก่อนโอเคนะ เดี๋ยวผมให้ดู seed เลยโอเคนี่ seed นะครับดูเลย ก็จดเอาไว้ด้วยนะครับผม ผมปิด everyday ก่อนนะ โอเค everyday มันจะเช้าตลอดเวลาจด ถ้าจดเสร็จแล้วนะครับผม โอเคแล้วก็จดชื่อไปด้วยนะครับ จดชื่อไปด้วยเลยโอเค คุณผู้ชมจะงงไหมเนี่ยว่าปราสาทใต้น้ำทำไมมันถึงไม่อยู่ใต้น้ำหรือว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่าจะอยู่บนบก แต่ว่าไม่ได้อยู่ใต้น้ำแน่ๆครับมีน้ำคุมแต่ว่าไม่ได้อยู่ใต้น้ำงงไหมเนี่ยถ้างงผมก็พาไปดู ไป โอเคนะครับ โอเคเซิร์ฟมาแล้ว โอเค แล้วผมได้ดูนะ1 2 3นี่ไง ปราสาทใต้น้ำที่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำนะครับ โอเครอโลกมันนี่ก่อนมันบั๊กอยู่ นี่เป็นไงล่ะ ปราสาทใต้น้ำที่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำอ่ะ โธ่ คงจะหายงงกันแล้วสินะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม นี่แหละปราสาทใต้น้ำที่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำนะ โอเค โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเชี่ย ก็เนี่ยแหละนะ โอ๊ยกระตุกจัง ผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ โอ้ย อะไรเนี่ย ดันมาติดตรงมุมอีกโอ้โห เป็นไง สวย สวยงามมากๆสุดยอด นี่แหละ ปราสาทใต้น้ำที่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำนะครับผม ก็เนี่ยแหละครับ ผมจำได้ว่า กินยาวิกเนตมัน วิกอะไรเนี่ย เวอร์ชันอะไรเนี่ย นะครับ มานี่แหละ ก็ผมจำได้ว่าคลิปที่แล้วอ่ะ ผมลงไอ้นี่ไป ลงซีหาปราสาทใต้น้ำอ่ะ จำได้ปะล่ะเนี่ย ซีนั่นอะซีหาปราสาทใต้น้ำเอ้าวันนี้ไม่มีเลยเหรอ ก็วันนี้ผม มาซีดไอ้นี่นะครับ ปราสาทใต้น้ำที่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำนะ ก็แต่คนอาจจะงงตอนนี้ น่าจะหายงงกันแล้วนะครับผม โอเคทางออกทางไหนวะลืมแล้วอ๋อเจอแล้ว นี่ทางออก ครับผม แหม ก็สวยงามดีนะครับผมว่านะ ก็ครับผม สวยไหมล่ะ โอ้ยกระตุก ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กด dislike ไม่ใช่กด dis ดิอย่ากด dis นะ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคขอลาไปกันแค่นี้แหละ